สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเครื่องสำอางในกระเป๋านี้นะคะ ก็มารีวิวกันเลยค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็นที่ใส่เครื่องสำอางนะคะ แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นที่ปัดแก้มนะคะ นี่ไม่มีอะไรเป็นของเล่น อันที่สามก็จะเป็นลิปสติกมีสีชมพูกับสีเขียวนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ต่อไปก็ไม่ใช่ยากันยุงนะคะ เป็นน้ำนะคะ เอาไว้ฉีดๆหน้า หน้าจะได้ไม่พังนะคะ เป็นน้ำยาสำอางค่ะ แล้วก็อันนี้ก็รองพื้นนะคะ รองพื้นที่ไม่มีฟองน้ำ แต่ฟองน้ำมันขาดไปแล้ว ก็มีอีกอันนึงค่ะ แต่อันนี้มีฟองน้ำก็ใช้ด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ นะคะ แล้วก็เป็นอายแชโดว์ไม่ใช่ตัวปั๊มนะคะ แล้วก็ที่ใส่เช็ดชู่เวลาแต่งหน้าเสร็จนะคะ เอาไว้เช็ดน้ำอะค่ะ ค่ะ แล้วก็ที่ปัดที่ไอรีดขนตานะคะ มันจะเป็นแบบสำอางเขียนได้ ข้างในก็จะมีขนๆนะคะ แต่ว่ามันแน่นมากเปิดไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นกรีดไลเนอร์แบบปากกานะคะ หายากค่ะ 1,200 บาทนะคะ ก็ลิปสติกค่ะ ลิปสติกนี่จะมีสองอันนะคะ แล้วก็หัวใจนะคะ เอาไว้แปะเวลาเราเขียนดาวไม่เป็น โอ้ย หัวใจรู้สึกหัวใจจะปลิวนะคะ เราเอาของพักไว้ก่อน ต่อไปก็ที่ปัดแก้มนะคะ แล้วก็หวีเอาไว้หวีผม แล้วอันนี้ก็ลิปสติกเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีนะคะ จึ๊บ แล้วเราก็ปิดนะคะ เพื่อไม่ให้มันแห้งนะคะ ปิดเลยค่ะ เสียเวลาจ้ะ แล้วอันนี้ก็กากเพชรก็จะมีแดง น้ำเงิน แล้วก็เขียว แล้วก็ขาว เอ้ย แล้วก็ชมพูนะคะ ก็เราก็ถึงเวลาเก็บเครื่องสำอางแล้วนะคะ เก็บได้อย่างรวดเร็วมากเลยค่ะ แต่ว่าเก็บเร็วนะคะ ว้าย โอ้ย ลิปสติกหล่น โอ้ย สำอางหล่นหมดเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe 10,000 ไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย